สวัสดีค่ะ พบกับเว็บไซต์สมัครงานคุณภาพ nationejobs.com ที่เป็นทุกคำตอบของการหางานและการหาคนกันเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมีงานอะไรมาอัปเดตกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
บริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด ผู้ผลิตเครื่องดื่มกระทิงแดง เครื่องดื่มซุปเปอร์ลูกทุ่ง เครื่องดื่มสปอนเซอร์ เครื่องดื่มกระทิงแดงโคลา กาแฟพร้อมดื่มกระทิงแดง ชาขาวเพียวริคุ เมล็ดทานตะวันซันสแนค เครื่องดื่ม redbull extra และเครื่องดื่ม Ready เปิดรับสมัครพนักงานประจำโรงงานที่ปราจีนบุรี ในตำแหน่ง ผู้จัดการแผนกบัญชีเจ้าหนี้ ผู้จัดการแผนกบัญชีลูกหนี้ และผู้จัดการแผนกบัญชีทั่วไป
ทิ้งท้ายกันด้วยคอลัมน์น่าอ่านเช่นเคยนะคะ หากคุณผู้ชมคิดว่าการลงทุนในปี 2011 เป็นเรื่องยากแล้ว แต่เมื่อก้าวเข้าสู่ปี 2012 ก็อาจจะเจอโจทย์การลงทุนที่ยากยิ่งกว่าก็เป็นได้นะคะ เพราะไม่ว่าจะเหลียวมองตัวแปรทั้งในประเทศและต่างประเทศ ก็ถือได้ว่านักลงทุนก็ยังต้องเผชิญหน้ากับปัญหาเรื่องยากและโจทย์หินแทบทั้งสิ้น ร่วมเรียนรู้มุมมองการบริหารงานที่หลากหลายจาก 12 กูรู ที่จะมาให้แนวคิดการจัดการเงินในปี 2012 ในคอลัมน์ Money at Work เว็บไซต์ nationejobs.com ค่ะ